โอเค เดี๋ยวผมดูที่หน้า Facebook นะครับ
ขึ้นไหมครับ
สักครู่ครับ ยังไม่ขึ้นครับพี่ ต้องรอสักพักหนึ่ง
อืม
ขึ้นไหมฮะ ของพี่ขึ้นไหมครับ
เดี๋ยวนะผมต้องเปิดจากโน้ตบุ๊กผมถ้าเข้า Facebook อืม Facebook ผมขึ้นนะ
Facebook พี่ขึ้นใช่ไหม เอ๊ะทำไมของผมไม่ขึ้น
ขึ้นครับ
เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวผมเช็คจาก iPad
ขึ้นแต่มัน delay นะ
มันจะ delay เป็นปกติ
Facebook delay กว่าโทรศัพท์ เมื่อกี้ถ้าเราใช้อ่ะเราใช้โน้ตบุ๊กมันก็มา delay ตรงโทรศัพท์ อย่าใส่
แสดงว่าเดี๋ยวของเราต้อง test ตอนที่เป็นโน้ตบุ๊กอีกทีอะพี่
เออใช่ใช่
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราจะได้ลองดูเสียง โอเค ขึ้นแล้วพี่ เอ๊ะ iPad ขึ้นนะ
อืม
<laughs> Android ไม่ขึ้น
iPad ขึ้นเหรอ
iPad ขึ้น โอเคพี่ งั้นก็ขอสวัสดีนะครับพี่อย่างเป็นทางการ วันนี้ถือว่าเราเป็นเทปแรกครับผม
ครับสวัสดีครับ อืม ถือว่าเป็นการอุ่นเครื่องอุ่นเครื่องอุ่นเครื่อง
อย่างนี้นะครับ ใช่ถือว่าเป็นการอุ่นเครื่อง
เออ
เพราะว่าเราตั้งใจจะออกอากาศจริงๆ ก็คือน่าจะเดือนสิงหาคม
ถึงสิงหาคมอืมอืม
นะฮะ ใช่ประมาณเดือนสิงหาคมก็ได้ทำการประชาสัมพันธ์ไปในระดับหนึ่งฮะ ก็มีเสียงตอบรับดีนะครับ ที่แบบว่าก็สนใจว่าเราสองคนจะมาคุยอะไรกันเหรอ <laughs> ก็เลยอยากจะแบบว่าวันนี้ก็ถือโอกาสในไงเราก็ได้ทดลองเครื่องโปรแกรมสำหรับการออกอากาศนะครับ
โอ้ <laughs>
ก็เลยอยากจะว่าวันนี้จะได้ดูว่าระบบเสียงเป็นยังไง เดี๋ยวถ้าหากว่าเกิดมีใครเผลอหลุดเข้ามาชมเราก็ทักได้ เมื่อกี้ตอนที่เราเทสรอบแรกไปผมลบคลิปออกไปละ
อ่า
แต่ว่าก็มีน้องคนนึง
อ๋อลงไปละ
ใช่ มีน้องคนนึงเขาก็ทักเข้ามาเป็นน้องเป็นทีมงานเก่าครับ
เออ
ที่บริษัทGalaxy Group สมัยก่อน ทำงานเกี่ยวกับเรื่องเกมอาร์เคดด้วยกัน
อ๋อ
น้องพึ่ง
อ๋อ
ก็เห็นทักเข้ามาว่าเสียงมีเสียงวิ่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 งเมื่อกี้พอดีเราลองเทสที่จะเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะ
อ๋อเคย อืม <laughs>
มีแขกสัมภาษณ์
อ่าใช่
มัน
ใช่
ก็เลยจะเปิดลำโพงซ้อนกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่าอืม
เพราะพอดีตอนนี้โปรแกรมเนี้ยเป็นโปรแกรม
อืมอืม
StreamYard นั่นแหละครับ ผมก็
อ
ลอืงทดสอบศึกษาดู
ม
แล้วก็จริงๆเป็นโปรแกรมที่ดีนะฮะ สามารถทำให้เรา สัมภาษณ์คนได้ถึง10คนเดี๋ยวต้องซื้อแพ็กเกจที่มันเป็นแพ็กเกจมาตรฐานเขาก่อน
โอ้เยี่ยมเลย มาตรฐานหน่อยเอออืม
นะฮะ ใช่แล้วอาจจะสามารถเปิดคลิปวิดีโอเปิดอะไรดูได้ผมว่าก็น่าจะเป็นรูปแบบหนึ่งที่เราน่าจะทำรายการได้สะดวกขึ้นโดยที่ไม่ต้องมีสถานีโทรทัศน์ใหญ่ๆเหมือนสมัยก่อนละ
อ่าใช่ละนี่ถือว่าเปิดสถานีโทรทัศน์ของตัวเองนะเออ
ครับงั้นก็เดี๋ยวขอสวัสดีคนท่านผู้ชมอย่างเป็นทางการนะครับครับสวัสดีครับ
อืม อ่า สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับอืม
ครับ ครับก็คือตอนนี้เองเนี่ยอยากจะบอกว่ารายการที่เราจะทำเนี่ยจะเป็นรายการเกี่ยวกับ การสร้างอาชีพนะครับหรือการพัฒนาตนเองทางด้านอาชีพนะครับชื่อรายการอาชีพสร้างตนนะครับผมเองก็
อืม อืม
คุณผลิตหายไปไหนแล้วครับอาจารย์ผลิตครับ ผมขอพูดไปก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็คือเป็นรายการอาชีพสร้างตนนะฮะที่เรามองว่าน่าจะเป็นรายการที่จะนำเสนอเกี่ยวกับ การเขาเรียกว่าการ ได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องอาชีพต่างๆนะครับแล้วก็คุณอาจารย์ผลิตมาแล้วครับเดี๋ยวสักครู่นะฮะ แหมเมื่อกี้อาจารย์หายไปไหนครับ
อ่ามันหลุดไปเฉยเลยไม่รู้หลุดไปได้ไง
อ๋อก็เลยเมื่อกี้กำลังบอกคุณผู้ชมอยู่ว่ารายการนี้คือรายการอาชีพสร้างตนนะฮะซึ่งเป้าหมายจริงๆของรายการเนี่ยเราต้องการที่จะเป็นรายการที่
อืม
เหมือนกับนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของอาชีพต่างๆนะครับให้กับคนที่สนใจนะครับและอาจจะเป็นเรื่องของในแง่ของการพัฒนาตนเองสำหรับการที่เตรียมตัวเข้าสู่อาชีพต่างๆซึ่งแน่นอนครับผมอยากให้อาจารย์แนะนำตัวนิดนึงเพื่อที่ทุกท่านจะได้รู้จักก่อนว่าอาจารย์ก็คือวิทยากรที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องแฟรนไชส์อาชีพ
อ่า อืม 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 อืม
อยากให้อาจารย์แนะนำตัวเองนิดนึงครับ
ครับก็จริงๆก็ อันก็ทำงานประจำมาก่อนนะครับก็ ช่วงทำงานประจำช่วงแรกก็ส่วนใหญ่ธุรกิจที่ทำเนี่ยก็จะเป็นงานเกี่ยวข้องกับสายค้าปลีกนะครับก็อยู่สายงานของ Convenience Store คือ 7-Eleven ตั้งแต่สมัยที่มันยังไม่500สาขาเลย นะพูดงี้ก็น่าจะนึกถึงอายุน่าจะรู้ว่าอายุเท่าไหร่นะ
ครับ
ตอนนั้นอายุ
<laughs> ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอก
ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอก ตอนนั้นยังไม่ถึง500แต่ตอนนี้มันหมื่นกว่าแล้วอ่ะคิดดูแล้วกันนะมันมีการพัฒนาการของธุรกิจค้าปลีกไปถึงไหนนะครับ
ครับ
ก็หลังจากที่ <coughs> ประสบการณ์ของเซเว่นอีเลฟเว่นประมาณสัก3ปีก็ มาอยู่ convenience store ที่เป็นปั๊มน้ำมันนะครับก็อยู่ตั้งแต่โมบิลตอนนั้นโมบิลยังไม่รวมกับเอสโซนะครับพอตอนโมบิลรวมกับเอสโซปุ๊บเนี่ยก็ผมก็ไม่ได้มาอยู่ค่ายของยักษ์ใหญ่ที่อเมริกานะครับอเมริกันชื่อปั๊มเจ็ตถ้าทุกคนรู้จักปั๊มสีเหลืองๆสมัยก่อน
อืม ครับ อืม
ที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงมากเป็นต้นแบบของธุรกิจปั๊มน้ำมันในปัจจุบันนี้นะครับซึ่งปตทเองก็เรียกว่าได้ต้นแบบมาจากเจ็ตในการที่จะพัฒนา
ครับ
ธุรกิจตัวเองนะครับแล้วก็ตรงนั้นก็ใช้เวลาอยู่หลายปีนะครับเป็น10ปีเหมือนกันนะครับหลังจากนั้นก็
อืม
เป็นประสบการณ์ของการทำงานสาย การขายบ้างนะครับก็มาอยู่ field ของพวกอาหารทะเลแปรรูปแช่แข็งแล้วก็สายของอาหารเช่น
อืม
PFP สขอนแก่นนะครับซึ่งทุกท่านอาจจะรู้
อืม
ครับแล้วก็สุดท้ายก็มาอยู่ธุรกิจกาแฟตอนนั้นก็ทำ แบรนด์ กาแฟในปั๊มน้ำมันนะครับซึ่งไม่บอกทุกท่านก็คงรู้ว่าเป็นอเมซอนในสมัยก่อนนะครับที่
ครับ อืม
เริ่มต้นจากสาขาแรกนะครับที่ทางผมเองเข้าไปอยู่อโรมาแล้วก็เป็น partner ในการที่จะ set up ระบบตรงนี้ขึ้นมานะครับ
ครับครับ
แล้วก็ ตรงนั้นเนี่ยครบสัญญาทั้งหมด10 12 ปีนะครับก็ออกมาทำอาชีพที่ปรึกษานะครับเป็นที่ปรึกษาในการเนื่องจากว่าไปเห็นรูปแบบการทำแฟรนไชส์หลายๆหลายที่นะครับ
ครับ อืม
ออกมา มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องการ วางแผนธุรกิจให้เป็นแฟรนไชส์ก็คือคนที่มีธุรกิจที่ทำธุรกิจอยู่แล้วในระดับหนึ่ง
ครับ
มีร้านเป็นของตัวเองธุรกิจมีกำไรแล้วก็มาให้
ครับ ครับ
ทาง บริษัทเนี่ยเซตเรื่องของระบบแฟรนไชส์ขึ้นมาแล้วก็ขยายธุรกิจด้วยระบบแฟรนไชส์ นะครับก็
อืม
หลังจากนั้นก็ยึดอาชีพนี้มาเป็นอาชีพที่ปรึกษาแล้วก็เป็นอาชีพแบบทำมาโดยตลอดนะครับจนได้ไป
ครับ
ทำธุรกิจ ค้าส่งนะอยู่ที่อรัญญประเทศนะครับที่
อืม
สยามคแมร์นะครับ
ครับ
ซึ่งตรงนั้นก็ไปเพื่อที่จะ
ครับ
หาประสบการณ์แล้วก็ บริหารกิจการที่เกี่ยวข้องกับการค้าขายอาหารแปรรูปแช่แข็งนะครับไปที่กัมพูชา
อืมอือฮึ
ซึ่งการขาย volume ปีหนึ่งประมาณ โอ้โหเรียกว่าเอาอย่าพูดว่าเป็นเดือนเป็นปีดีกว่าเป็นเดือนเดือนละประมาณ3,000กว่าล้าน
อ๋อ
ปีนึงก็
ครับ
โอ้โหปีนึงก็เยอะอยู่นะครับ
ครับ อืม
อืม
โอ้ประสบการณ์อาจารย์เยอะมากครับ
อันนั้นเป็นเพราะว่าเรา
<laughs>
เรียกว่าอยากจะมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของสายที่เกี่ยวข้องกับการขายพวกค้าปลีกและค้าปลีกมีทั้งค้าปลีกค้าส่ง
ครับ
นะครับแล้วก็
อืม
สายของการทำ chain store นะครับพวก
ครับ
ร้านที่เป็นพวก เครือข่ายนะครับ
อืม
จนเป็นแฟรนไชส์ครับ
ครับ ผมก็เลยมองว่าตรงนี้เนี่ยนะครับน่าจะเป็นประสบการณ์ที่สามารถที่จะเอามาแชร์ให้กับ
อืม ครับ
ทางผู้ชมนะครับที่เข้าชมรายการอาชีพสร้างตนของเราซึ่งแน่นอนครับก็คงไม่ใช่มีแค่ผมซึ่งเป็นผู้ดำเนินรายการกับอาจารย์เท่านั้นแต่ถึงเวลาจริงๆเนี่ยในการที่เราดำเนินรายการเนี่ย
ครับ อืม ครับใช่
เมื่อถึงจุดหนึ่งเราก็จะมีการเชิญ นะฮะเราก็จะมีการเชิญกลุ่มคนที่เขาทำอาชีพนั้นๆจริงๆนะครับมาพูดคุยกับเราใช่ไหมฮะอาจารย์
อ่า ใช่ครับ โอ้โหตรงนี้น่าสนุกมากตรงนี้น่าสนุกมากสนุกมากมีโอ้มี
เนาะเพราะผมมองว่าแต่ก่อนผมก็อยู่ธุรกิจเกี่ยวกับแฟรนไชส์เหมือนกันฮะเป็น บะหมี่เจ้าใหญ่เจ้าหนึ่งนะฮะเป็นแฟรนไชส์บะหมี่เจ้าใหญ่เจ้าหนึ่งซึ่งก็ยอมรับว่าพอเราได้เข้าไปสัมผัสกับคนที่เขาทำอาชีพจริงๆเนี่ยต้องยอมรับว่ามันไม่ใช่ทุกคนละฮะที่จะประสบความสำเร็จ
โอ้โห
แต่
อืม
คนที่เขาสำเร็จเขากลับมีทริคบางอย่างที่เราก็คาดไม่ถึงและพอเราไปสัมภาษณ์แต่ละคนก็ทริคไม่เหมือนกันนะฮะอาจารย์ ทริคเขาก็จะแต่ต่างคนต่างเขาจะมีวิธีการของเขาแต่เส้นทางทุกเส้นทางมันไปสู่ความสำเร็จเหมือนกัน
อืม
ซึ่งตรงเนี้ยผมว่าน่าสนใจและการที่เราได้สามารถถ้าเราสามารถที่จะนำคนเหล่านี้มาสัมภาษณ์ได้เนี่ยนั่นหมายถึงว่าเราจะได้มุมมองที่แตกต่างในอาชีพเดียวกันซะด้วยซ้ำนะฮะอย่างสมมติอาชีพขายบะหมี่อย่างเงี้ยแต่คนที่มีวิธีการขายเขาขายไม่เหมือนกันแต่บางคนเขาก็สำเร็จเหมือนกัน
อ๋อ อืม อืม อ่าใช่ใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ตรงเนี้ยรายการเราก็จะเอามาแชร์ตรงนี้ด้วย
อ่าใช่ อืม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 โอ้โห
นะฮะ ครับผม เห็นว่าอาจารย์ตอนนี้ก็ไปช่วยกับท่านอาจารย์อีกท่านหนึ่งอยู่คือรู้สึก
ใช่อาจารย์สันติ
ท่าน อาจารย์สันติ
อาจารย์สันติอาจารย์สันติเสวตวิมลนะครับอาจารย์ท่านก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นตำนานเป็น
อันไหน เราสามารถ
tester เป็นผู้ชิมอาหารแล้วก็เป็น เรียกว่าเจ้าของตราเปิดพิสดารนะครับซึ่งกำลังจะครบ50ปี ในอีก
อืม
แค่ปีหน้าอีกมาปีหน้านี่ก็ครบ50ปีแล้วนะครับซึ่ง
ครับ
ร้านอาหารในเครือข่ายเปิดพิสดารเนี่ยโอ้โหเขาเรียกว่า มีอยู่ทั่วประเทศแล้วก็เยอะมาก
ครับ
นะครับอาจารย์สันติเนี่ย
อืม
ท่านมีนโยบายคือไปสนับสนุนคนทำมาหากินที่เป็นคนดีมีคุณธรรมนะครับ
ครับ
ตั้งตัวนะครับอยากจะตั้งตัวแกให้ตาเปิดพิสดารโดยที่ไม่คิดมูลค่านะครับเพื่อที่จะให้เป็นเครื่องมือทำมาหากินให้คนสร้างตัวได้ซึ่งการได้มีโอกาสติดตาม
อืม
อาจารย์สันติไป ออกตลาดไปเยี่ยมเนี่ยไปเยี่ยมเครือข่ายของเปิดพิสดารเนี่ยทำให้ผมรู้ว่าโอ้โหหลายๆคนเนี่ย
ครับ
เขาลืมตาอ้าปากได้ก็เพราะว่าอาจารย์สันติไปให้ตาเปิดพิสดารแล้วทำให้เขาเองเนี่ยเป็นที่รู้จักนะครับแล้วทำให้อาชีพเนี่ยทำให้เกิดการต่อยอดในการทำสาขาแบบเรียกว่าขยายให้แบบใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องคุณภาพเนี่ยรสชาติเนี่ย
อืม ครับ
ไม่ตกเลยนะครับ แล้วก็ที่น่าสนใจคือมันก็จะมีคนแบบเรียกว่า
อืม
ร้านที่มีอายุ โอ้โห50 ปีขึ้นไปเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ
อื
ซึ่ง
ม
มีสูตรการทำอาหารต่างๆที่อยากจะขยายกิจการอยากจะขยายธุรกิจเนี่ยแต่ไม่มีองค์ความรู้ในการที่จะไป ต่อยอดทางด้านนี้นะครับแต่ว่าที่น่าสนใจคือ
ครับ
ประวัติ การสู้ชีวิตของคนที่มีอาชีพ ค้าขายอาหารเนี่ย ผมว่ามันน่าสนใจ
อือฮึ
มันน่าสนใจว่าเขาผ่านมาได้ยังไงแล้วเขามีวิธีการรักษาคุณภาพต้นตำรับที่สืบทอดมาสองรุ่นสามรุ่นได้อย่างไร
อืม ครับ
ตรงนี้น่าสนใจนะครับตรงนี้น่าสนใจที่
โอ้เนี่ยฮะ
อาจจะมีโอกาสไป เชิญมาสัมภาษณ์เพื่อให้เป็น เรียกว่าวิทยาทานให้กับทุกๆท่านที่เข้ามาชม ที่รายการนี้นะครับ
ครับโอ้ดีจริงฮะ เพราะว่าตรงนี้เองอย่างที่ผมทราบจากอาจารย์มาเคยนั่งคุยกับอาจารย์ก็ทราบว่าเรื่องแฟรนไชส์นี่ก็เหมือนกัน
อืม
บางครั้งเราเหมือนกับมองว่าเราเสียเงินซื้อแฟรนไชส์แล้วเราคิดว่าจะต้องประสบความสำเร็จ ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
แต่ในความเป็นจริงในชีวิตมันไม่ใช่อย่างนั้น
ใช่ชีวิตไม่ใช่อย่างนั้นจริงๆโอ้โหมันจริงๆคนซื้อแฟรนไชส์เนี่ยชอบโยนความรับผิดชอบไปให้กับเจ้าของแบรนด์
<laughs> ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการซื้อแฟรนไชส์มันก็เหมือนกับเราเนี่ยเป็นเจ้าของนะครับเป็นเจ้าของร้าน
อืม
นะครับเพราะว่าเราเนี่ย จ่ายเงินเพื่อซื้อโน้ตฮาวนะครับซื้อวิธีการซื้อสูตรของเขาเนี่ยมาทำเป็นธุรกิจแล้วก็ถ้าขายดีก็ไม่มีปัญหาแต่ขายไม่ดีก็โยนความผิดให้แฟรนไชส์ซอร์ตลอดไปอย่างนี้ก็อาจจะแบบ
ครับ อืม <laughs>
<coughs> มีปัญหานะครับเราก็ต้องมาทำความเข้าใจกันนิดนึงว่าระบบแฟรนไชส์ในประเทศไทยจริงๆแล้วเนี่ยทั่วโลกเองเนี่ยเขามีกี่แบบเราจะได้เข้าใจแต่ละแบบได้แบบ
ครับ
ลึกซึ้งเวลาเราไปซื้อแฟรนไชส์เราจะได้รู้ว่าอ๋อแฟรนไชส์ราคานี้สิ่งที่จะได้คือแบบนี้นะครับ
อืม ครับ
แล้วการตรวจสอบคุณภาพเนี่ยจะมีกี่ขั้นตอนแบบไหนนะครับถ้าเป็นแฟรนไชส์ที่เป็น system จริงๆในตลาดอย่างเงี้ยมันก็จะมีรูปแบบการทำงานแบบ โอ้โหเข้มข้นมากนะครับซึ่ง
อืม
มันก็อยู่ที่ nature ของธุรกิจอยู่ที่ อายุของแบรนด์ที่สร้างมาแล้วมันติดตลาดแค่ไหน นะครับ
ครับ
นะครับเพราะว่าการควบคุมคุณภาพเนี่ยมันสำคัญมากๆเพราะว่าเวลามี
อืม
chain เยอะๆเนี่ยคุณภาพสินค้าในแต่ละสาขามันจะต้องเหมือนกันเพราะคนก็คาดหวังว่าจะต้องกินแล้วรสชาติเดียวกันทั้งหมดนะครับนี่คือความยากของธุรกิจแฟรนไชส์ที่เป็นระบบ
อืม
นะครับ
อืม
<coughs> นะครับที่เราเห็นแบบไม่ค่อยเป็นระบบเท่าไหร่ในบ้านเราก็อย่างที่เราเห็นกันอยู่ว่าบางทีเปิดร้านบะหมี่เกี๊ยวหลายๆร้านแต่บางทีรสชาติแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกัน
อาจริงใช่ๆ
นะนั่นก็จะเป็นเขาเรียกว่าเราอาจจะไม่ได้ใช้ว่าแฟรนไชส์ละอันนั้นอาจจะเรียกว่าเป็น network มากกว่า ครับ network
อืม
อย่างบางคนเนี่ยเปิดร้านรถเข็นบะหมี่มาจริงๆเนี่ยก็เพื่อจะขายบะหมี่ นะครับเพราะว่าทำงานบะหมี่เพื่อขายบะหมี่แต่
ครับ อา
ตัวอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การย่างหมูการซื้อลูกชิ้นการซื้อผักการซื้อวัตถุดิบอื่นๆเนี่ยก็ต้องไปซื้อเองในตลาดนะครับซึ่งเกรดก็จะไม่เหมือนกันเวลาเราเอามาใช้ก็ทำให้รสชาติมันอาจจะผิดเพี้ยนไปจากรสชาติ
ครับ ครับ ครับ
original อันนั้นก็เป็นลักษณะของการ ทำอาชีพขาย บะหมี่ขายก๋วยเตี๋ยว
อืม
นะซึ่งอาจจะมีข้อจำกัดต่างๆแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแฟรนไชส์ที่เป็นฟอร์มใหญ่จริงๆเนี่ยเขาคุมทุกอย่าง
อืม ครับ
นะครับรสชาติต้องเหมือนกันหมด
อืม
นะครับจะเพี้ยนไม่ได้เลยนะครับอันนี้เราอาจจะมาทำความเข้าใจ
นี่แหละครับ ใช่
แนวทางแบบนี้ในรายการนี้กันนะครับซึ่งมันต้องใช้ค่อยๆอธิบายให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับ
ครับนี่แหละครับ ครับ อย่างที่อาจารย์พูดนะฮะหลายเรื่องจริงๆเนี่ย มันไม่สามารถไปหาคุยที่ไหนได้บ้างง่ายๆเพราะว่าหนึ่งมันไม่มีใครมาบอกเราอะฮะบางทีนะผมว่าเราวันนี้ในรายการของเราเนี่ยเราก็พยายามจะเอาความจริงเหล่านี้มาบอกเพราะว่าเราต้องการให้ทุกคนประสบความสำเร็จครับแต่เราก็อยากให้ทุกคนทราบด้วยว่ากว่าจะประสบความสำเร็จเนี่ยทุกคนชอบมองปลายทางฮะแต่ยังไม่เคยเห็นว่าระหว่างทางมันเกิดอะไรขึ้น
ใช่ อ่า
รายการเราพยายามจะมาบอกเขาตรงนี้แหละว่าระหว่างทางคุณต้องทำยังไงคุณถึงจะไปปลายทางนั้นได้ นะฮะอาจารย์
ใช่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 เออเออจริงครับจริงครับอืม
<laughs> นะครับผม ก็มองว่าตรงนี้คือจริงๆก็อยากให้ผู้ชมทุกท่านนะฮะที่เดี๋ยวคิดว่าวันนี้คงยังมีคนชมไม่เยอะเพราะว่าเป็นวันแรกแล้วตัว Facebook Fanpage ของเราอะนะครับกับในเรื่องของ YouTube ของเราเนี่ยจริงๆตัวสตรีมมิ่งตัวนี้สามารถที่จะออกอากาศได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับก็เลยจะฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับว่าเดี๋ยวเราคงจะมีการทำประชาสัมพันธ์เรื่อยๆอาจจะทั้งทาง
โอ้เยี่ยมเลย อืม
Facebook ของผมเอง Facebook ของอาจารย์เองแล้วก็เดี๋ยวคงจะแชร์ไปตามกลุ่มต่างๆเพื่อที่จะอยากให้สิ่งที่เราทำเนี่ยเกิดประโยชน์กับคนมากที่สุดบางทีการทำบุญที่ดีที่สุดก็คือการทำบุญกับคนเนี่ยนะอาจารย์เนาะ
ครับ อืม ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ถ้าเรามอบสิ่งดีๆมอบความ
อืม
เขาเรียกว่าความเขาเรียกแนวคิดดีๆหรือสิ่งที่เราปรารถนาดีและให้เขาไปส่งต่อกับคนอื่นหรือแม้แต่ทำให้ตัวเขาเองประสบความสำเร็จได้ผมว่านี่แหละบุญที่เกิดจริงๆยิ่งกว่าทำบุญด้วยเงินด้วยทองซะอีก
อืม
นะครับผมมองอย่างนี้
ใช่ โอ้โหดีมากเลยครับดีมากเลย
นะครับก็เลยอยากให้รายการนี้เป็นรายการคือโอเคอาจจะเป็นรายการเล็กๆรายการหนึ่งแต่เราอยากให้เป้าหมายที่เราทำเนี่ยส่งผลที่ยิ่งใหญ่กับคนที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมในรายการซึ่งผมก็เชื่อว่าด้วยประสบการณ์เท่าที่ผมก็ทำงานมาเกือบ30ปีแล้วก็ประสบการณ์ที่อาจารย์มีอยู่เราน่าจะช่วย
อืม อืม ช่วยกันเติมได้นะอืม
นะครับในการ ช่วยกันเติมได้นะครับแล้วก็อาจจะยังมีผู้มีประสบการณ์ที่อยู่ในวงการอย่างแท้จริงทั้งเจ้าของแฟรนไชส์เองนะครับหรือเจ้าของธุรกิจแม้แต่จะรถเข็นหรือจะเป็นแค่อยู่ริมทางถ้าเราสามารถที่จะดึงเข้ามาพูดคุยได้ไม่ว่าจะวิธีการไหนก็ตามเราอยากให้เข้ามาแชร์ประสบการณ์กับเราเนาะอาจารย์เนาะ
อืมอืม ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่จริงๆจริงๆการเรียนรู้ที่ดีที่สุดคือเรียนรู้จากประสบการณ์คนอื่นนะอันนี้ที่มันจะทำให้เราเรียนรัดแล้วก็ทำให้เรารู้ว่าเขาสำเร็จได้ยังไงบางทีเราไม่ต้องไปเสียเวลาลองผิดลองถูกนะ
ใช่นะครับ ครับ
เราฟังเขาทีเดียวปุ๊บเราสามารถรู้ได้เลยว่าเราควรจะทำไงให้มันเสี่ยงน้อยสุด
อืม <laughs> ครับก็เดี๋ยวผมคิดว่าตอนนี้เบื้องต้นนะฮะอาจารย์เราก็คงจะวางแผนในการออกอากาศกันทุกวันเสาร์นะครับเวลาทุกเวลาน่าจะประมาณสัก
นะครับอืม ครับ ทุกวันเสาร์อืม
2 ทุ่ม
สักสองทุ่มครับ
นะฮะ สัก 2 ทุ่มนะฮะ
สักชั่วโมงสักชั่วโมงหนึ่งผมว่าก็น่าจะกำลังดี
สักชั่วโมงหนึ่งก่อนเราจะคงจะสักชั่วโมงหนึ่งก่อนนะฮะเพื่อที่จะให้ทุกคนได้ติดตามตามเวลาที่แบบรู้ว่าโอเคเราจะออกอากาศเวลานี้แต่ว่าเราจะรีรันแน่นอนครับเพราะว่ามันก็จะมีอยู่ในเพจของอาชีพสร้างตนนะครับเพจ Facebook นะครับ
ชั่วโมง ครับ อืม อืมอืม
ก็อยากให้ทุกคนเข้าไปติดตามตอนนี้เพจสร้างเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะมีช่อง YouTube อาชีพสร้างตน Channel นะครับ
อืม
ซึ่งตอนนี้ก็สร้างไว้ให้เรียบร้อยแล้วตอนนี้เดี๋ยวก็อาจจะถึงช่วงเดือนนี้เราคงจะขยะหาวิธีการประชาสัมพันธ์สองช่องทางนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะดูว่ามีช่องทางอื่นๆที่จะออกไปยังไงได้บ้างนะฮะวันนี้รูปแบบรายการก็อาจจะยังไม่ได้สมบูรณ์อะไรนักก็เพราะว่าเราเริ่มทดสอบระบบกันครั้งแรกแต่เสียงโอเคครับ
โอ้เยี่ยมเลย อืม โอเค ครับ ใช่เราทดสอบ
เท่าที่ฟังจากตรงนี้นะเสียงใช้ได้เลย
เสียงใช้ได้เนาะโอเคเยี่ยมเลยครับ
นะครับ ใช้ได้ใช้ได้ผมก็คิดว่าเดี๋ยวเราจะได้เทสกันหลังจากออกอากาศเนี่ยนะฮะว่าตัวที่ออกอากาศไปแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับอาจารย์
เออดี โอเค ดีครับดีครับตื่นเต้นแทนครับ
ครับก็
อืมตื่นเต้นแทนตื่นเต้นแทน
ยินดีโอ้สนุกมากครับเป็นความฝันผมเลยนะที่อยากจะทำรายการแนวอย่างนี้ขึ้นมา
โอ้โห
ก็พยายามศึกษาเลยว่าจะทำอะไรได้บ้างก็ถือว่าเรายิ่งได้อาจารย์มาช่วยอย่างนี้ยิ่งกลายเป็นเรื่องที่แบบน่าจะโอเคเลย
ดีครับ โอ้เยี่ยมเลยครับช่วยกัน อืม
นะครับ
อืม
อันนี้ก่อนที่จะจบรายการในวันนี้อาจารย์มีอะไรจะฝากไหมครับ
ครับ ก็ฝาก ให้ติดตามนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่จะได้ติดตามกันต่อไปจากนี้เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ หาไม่ได้ในห้องเรียนนะครับ
อืม
มันเป็นชีวิตจริง ที่เกิดขึ้นเพราะว่าผมว่าทุกวันนี้ โลกมันเปลี่ยนแปลงเร็วมากนะครับเราเองมีสิ่งที่เราต้อง เรียนรู้ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ถ้าเกิดมีอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นเครื่องมือที่ทำให้เราได้เรียนรู้ จากประสบการณ์ของคนที่เขาทำธุรกิจมาเนี่ยมันก็จะเป็นทางลัดทำให้เราเนี่ย
อืม
ทำงานได้ถูกทิศถูกทางมากขึ้นเพราะว่าสิ่งที่จะมาคุยในรายการนี้
อืม
จากประสบการณ์ล้วนๆนะครับซึ่ง
ใช่ ใช่
เราไปเรียนจากที่ไหนก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าผู้ประกอบการจริงๆเนี่ยที่เราจะเชิญมาเป็นแขกรับเชิญในเราในโอกาสต่อๆไปเนี่ยก็จะเป็นคนที่ทำธุรกิจเขาเรียกว่าตัวจริงเสียงจริง
ใช่
นะครับเจ็บจริงเล่นจริงไม่มี
อืม
stand-in นะครับเป็น
<laughs>
คนที่เรียกว่าโชคโชนเนี่ยแล้วเขาก็จะมาบอก
ใช่ใช่ใช่
จะมาแชร์ให้ท่านได้ทราบว่าเขาผ่านแต่ละจุดแต่ละช่วงมาได้ยังไง
ครับ
นะครับ
ดีครับครับ
อืม
ก็นี่แหละครับคือรายการอาชีพสร้างตนนะครับเป็นรายการที่จะทำให้ทุกท่านได้มองเข้าไปถึงแก่นของอาชีพทุกอาชีพที่ทุกคนอยากจะทำนะครับแล้วก็การเตรียมตัวเพื่อจะเข้าสู่อาชีพและทำให้อาชีพนั้นยั่งยืนอาชีพทุกอาชีพมีคุณค่าครับอยู่ที่ว่า
อืม อืม ใช่ครับ
มันสามารถจะสร้างคุณค่าสร้างคุณประโยชน์ให้กับคุณได้หรือไม่นะครับฉะนั้น มันไม่มีอาชีพไหนที่ย่ำแย่ครับยกเว้นทัศนคติของเราเอง ฉะนั้นวันนี้เรามาเรียนรู้ทุกเรื่องที่เกี่ยวกับอาชีพนี้ผ่านจากรายการนี้นะครับแล้วเราสัญญาครับเราจะพยายามผมกับอาจารย์ผลิตนะครับจะพยายามนำเสนอในเรื่องของเอาข้อมูลต่างๆมานำเสนอทุกท่านให้ได้มากที่สุดเพื่อให้เกิดประโยชน์กับคนที่เข้าชมรายการนี้นะครับ
อืม อืม อืม
อาจารย์ครับงั้นวันนี้
ได้ครับได้ครับ
ก็ต้องขอ ให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขนะครับกับการที่ จะต้องใช้ชีวิตในช่วงที่จะต้องเศรษฐกิจอย่างนี้ก็ต้องพยายามมองโลกในแง่ดีนะครับแล้วก็พยายามสู้ต่อนะครับยังมีโอกาสครับวันนี้ยังไงถ้าเรายังไม่ยอมแพ้เรายังมีโอกาสก็ขอให้ทุกคนพยายามสู้ต่อไปนะครับสวัสดีนะครับอาจารย์
ครับใช่ครับ อืม สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ